สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำ Edmonds College นะครับ วิทยาลัยที่เปิดสอนหลักสูตร High School Completion และมีบริการนักศึกษาต่างชาติครบวงจรนะครับสำหรับการไปเรียนหลักสูตร High School Completion ที่อายุ 16 ปียังไม่จบม.ปลาย และสามารถเริ่มต้นเรียนป.ตรีในอเมริกาได้เลยครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ Edmonds College นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ อยู่ทางตอนเหนือของเมือง Seattle นะครับ เมือง Seattle ก็เป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เป็นเมืองที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตนะครับ มีบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่นะครับ อย่างเช่น Boeing Microsoft แล้วก็ Amazon นะครับ แล้วก็มีสตาร์ทอัพอยู่มากมายนะครับ แล้วก็ตัว Edmonds College นะครับ <coughs> ก่อตั้งขึ้นมามากกว่า 50 ปีแล้วนะครับ เป็นวิทยาลัยของรัฐนะครับ ในหนึ่งชั้นเรียนเนี่ยมีนักเรียนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าคนเท่านั้นเองนั้นเวลาเราไปเรียนนะครับ เราสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็เข้าถึงผู้สอนได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นวิทยาลัยของรัฐนะครับ ดังนั้นรับประกันเรื่องของคุณภาพการศึกษา แล้วก็การโอนต่อหน่วยกิตเพื่อไปเรียนต่อป.ตรีในมหาลัยต่างๆ ในอเมริกาไม่มีปัญหาแน่นอนครับ และทีนี้นะครับที่เราอาจจะได้ยินกันมาก่อนหน้านั้นก็คือหลักสูตร High School Completion นะครับ หมายความว่าเรายังไม่จบม.ปลายนะครับ แต่อายุ 16 ปีหรือมากกว่าแล้วเนี่ย เราสามารถไปเข้าเรียนในวิทยาลัยได้เลยนะครับ โดยใช้เวลาเรียน 2 ปีนะครับ เราจะจบทั้ง High School แล้วก็ College แล้วหลังจากนั้นก็ไปต่อปี 3 ปี 4 ในมหาวิทยาลัยที่เราอยากเข้าเรียนต่อในประเทศอเมริกาหรือประเทศอื่นๆเองก็ได้นะครับ ซึ่ง Edmonds College นะครับเป็นวิทยาลัยแรกที่เปิดสอนหลักสูตรนี้ และมี International Student Advisor ที่ดูแลนักเรียนที่เรียน High School Completion โดยเฉพาะนะครับ เขาก็จะคอยช่วยแนะนำเราวางแผนการเรียนประเมินเทียบหน่วยกิตให้ทำให้เราทุกอย่างนะครับในการที่เราจะจบและได้วุฒิม.ปลายจากวิทยาลัยด้วยในช่วงที่เราเรียน 2 ปีในวิทยาลัยนะครับ Edmonds College นะครับเป็นวิทยาลัยที่มีอัตราการโอนต่อมหาวิทยาลัยแล้วได้รับตอบรับเนี่ย100%นะครับสำหรับนักศึกษาต่างชาตินะครับ แล้วก็มากกว่า 170 มหาวิทยาลัยที่นักเรียนได้สมัครเข้าไปเรียนในอเมริกาได้ตอบรับนักเรียน Edmonds นะครับ แล้วก็นักเรียนที่จบจาก Edmonds เนี่ย GPA เฉลี่ยอยู่ที่ 3.8 นะครับ แล้วก็ Top Major ของ Edmonds นะครับ เป็น Actuarial Science Business Computer Science Engineering นะครับ ใครที่สนใจเรียนด้าน STEM นะครับ ก็แนะนำที่ Edmonds มากๆนะครับ แล้วก็นะครับ Edmonds เนี่ยมีข้อดีอีกอย่างนะครับ เป็นวิทยาลัยของรัฐในไม่กี่ที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีหอพักให้นักเรียนนะครับ หอพักนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ชื่อ Teton Court นะครับ ที่นักเรียนที่อายุ 16 ปีหรือมากกว่า 16 ปีก็อยู่หอพักได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ host นะครับ อีกตัวเลือกหนึ่งก็คือมี host family ด้วยนะครับ นักเรียนสามารถเลือกพักกับ host ได้นะครับ Edmonds มี housing department ภายในวิทยาลัยเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลจัดหาที่พักบริการนักเรียนเกี่ยวกับที่พักภายในวิทยาลัยให้เลยนะครับ จะอยู่หอจะอยู่ host หรือจะหาที่พักเองก็ทำได้ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ Edmonds มีทีมนะครับ International Student โปรแกรมนะครับที่คอยดูแลนักเรียนนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสมัครเรียนเรื่องสถานะวีซ่าการวางแผนการเรียนลงทะเบียนเรียนเรื่องกิจกรรมต่างๆนะครับ มีทีมที่พร้อมดูแลนักศึกษาต่างชาติในทุกๆด้านนะครับผม นอกจากนี้นะครับ วิทยาลัยยังมีนะ Career Action Center นะครับช่วยวางแผนเกี่ยวกับอาชีพนะครับ มี Counseling Center นะครับคอยให้คำปรึกษารับฟัง เป็นการรับฟังให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็มี Learning Support Center นะครับกรณีไปเรียนแล้วติดขัดมีปัญหาเรียนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปหา Learning Support Center เพื่อให้เขาช่วย support เราในการเรียนให้ได้เกรดที่ดีตามที่เราต้องการได้ครับ ก็มีห้องสมุดนะครับ แล้วก็มี STEM Study Room สำหรับการเอาไว้รีวิวทำแบบฝึกหัดทำการบ้านในส่วนของ วิชาเรียนที่เกี่ยวข้อง Science Technology Engineering Mathematics นะครับ แล้วก็มี Service for Disability สำหรับบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับ ด้วยข้อจำกัดทางกายภาพของเรานะครับ เราก็อาจจะเข้าใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นบริการที่ฟรีนะครับ แล้วเราก็เข้าใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ Edmonds นะครับมีส่วนลดให้นะครับกับนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่ไปเริ่มเรียนนะครับ2เทอมแรกจะได้รับส่วนลดค่าเรียนเทอมละ 500 เหรียญนะครับ แล้วก็ มีส่วนลดหอพักให้ครั้งแรกนะครับ 500 เหรียญ มีบัตรรถประจำทางให้ฟรีนะครับ สามารถสอบวัดระดับภาษาหลังจากที่สมัครเข้าเรียนแล้วนะครับ เพื่อที่จะรู้ระดับภาษาสอบได้ฟรีนะครับ แล้วก็เปิดสอนออนไลน์เรียนแบบไฮบริดคือผสมออนไลน์กับการเรียนในชั้นเรียน แล้วก็มีเรียนในชั้นเรียนแล้วด้วยครับ ใครที่สนใจนะครับ <coughs> ขอเรียนเชิญนะครับ ให้เข้าร่วมงานสัมมนากับ Edmonds วันเสาร์ที่ 12 มีนาคมช่วง 10 โมงถึง 11 โมงนะครับ เราจะมีนักศึกษาปัจจุบันที่เรียนอยู่ Edmonds แล้วก็มีศิษย์เก่าแล้วก็เจ้าหน้าที่จากวิทยาลัยมาร่วมนำเสนอครับ แล้วพบกันครับ